บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
ทดสอบครับโอเค ครับผมนะครับเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ เอิ่มนำความรู้มาให้แล้วก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของพวกเราทั้ง สายชั้นม .หก นะครับ ก็ทางเราก็จะนำข้อมูลที่ท่านให้มาไปนำเอ่อนำไปพิจารณาอีกทีขอบคุณครับ
สิริรัตน์รู้สึกไงมั่ง
มาสคอตพูดได้ซะแล้ว
หนูเพิ่งมาค่ะ
ค่ะ ก็เท่าที่นั่งฟังนะคะ ก็ รู้สึกแบบว่าดีมากเลยค่ะ
ถ้าเด็กเธอหลับตลอดอะ เหรอ อ่ะปรบมือให้ทั้งสองคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอ